สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์ New Holland รุ่น TT สี่จุดห้าห้า ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด ห้าสิบห้า แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราพี่น้ำเงินคันใหญ่ ตัวใหญ่แรงเยอะราคาไม่แพงมาแล้วนะคะสำหรับรถแทรกเตอร์ New Holland รุ่น TT สี่จุดห้าห้า คันนี้ สินค้าใหม่นะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ รถจดทะเบียนธันวาปี หกสิบ ค่ะ มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ และด้านหลังคันนี้ค่ะ ติดตั้งเป็นผานบุกนะคะ เป็นผานบุกเบิก สาม ใบ ใบ ยี่สิบหก นะคะสำหรับคันนี้นะ รถสภาพสวยพร้อมใช้ พร้อมไถ พร้อมดัน พร้อมบุกกันเลยทีเดียวค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราคันนี้ รถแทรกเตอร์ New Holland ขนาด ห้าสิบห้า แรงนะคะ ตัวยางนะคะ คันนี้เราจัดยางใหม่ใส่ให้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวยางเราจัดยางใหม่ใส่ให้ทั้งสี่เส้นสำหรับสินค้าใหม่ของเราคันนี้ รถแทรกเตอร์ New Holland รุ่น TT สี่จุดห้าห้า จดทะเบียนปี หกสิบ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถ พร้อมใบมีดดันดินาและผานไถ ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ New Holland รุ่น ที ที สี่จุดห้าห้า นะคะ เครื่องยนต์สวยนะคะ ไม่มีรอยแกะถอดนะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมค่ะ แบตเตอรี่เป็นแบตใหม่นะสำหรับคันนี้นะคะ คันใหญ่มากเลยนะ ตัวนี้นะ ห้าสิบห้า แรงค่ะ เดี๋ยวมาดูชั่วโมงทำงานกันนะคะ เดี๋ยวนะ ขึ้นยากนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ชั่วโมงทำงานนะคะ ตัวนี้เนี่ย จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ รถเดือนธันวาปี หกสิบ ค่ะ ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยทำงานน้อยนะคะ ห้าร้อยสิบเอ็ด ชั่วโมงค่ะ ระบบเกียร์นะคะ เกียร์หลัก แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะคะ ตัวนี้เป็นโลหะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัยค่ะ ขับขี่ง่ายคล่องตัวมากๆ พวงมาลัย power นะคะ เลี้ยวง่ายเนาะ บริเวณเบาะนะคะ นี่ค่ะ ตัวเบาะนั่งนุ่มๆนะคะ ตัวนี้นะ แผ่นใหญ่นิดนึงนะคะ เราปิ่นลงก่อนนะ นี่ค่ะ ตัวเบาะเขาสามารถปรับได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวหลังคาค่ะ หลังคางามๆนะคะ รถตรวจเช็คเรียบร้อยพร้อมใช้ หนูจัดยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เราจัดยางใหม่ใส่ให้ทั้งสี่เส้นนะคะ ช่วงท้ายก็สวยๆนะ นี่เลยค่ะ คันนี้เป็นรถไร่นะคะ พร้อมบุกไร่ไถนาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวผานไถนะคะ หนูเปลี่ยนผานใบเออเปลี่ยนใบผานใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นผานสามใบยี่สิบหกนะคะ ตัวนี้นะ เป็นผานบุกเบิกค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้มากๆสำหรับคันนี้นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่สำหรับ New Holland ห้าสิบห้า แรงนะคะ ตัว ที ที สี่จุดห้าห้า เรามีเข้าแล้วนะคะ จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถ พร้อมใบมีดดันดีนาและผานไถ ราคาเพียง ห้าแส นห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ